สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีในวันพุธนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูหนอมจะ สอนเด็กๆในเรื่องคำกริยานะคะเราเรียนมาแล้วคำนามคำสรรพนาม และในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำกริยานะคะ แล้วเมื่อวานนี้สิ่งที่ครูหนอมให้เด็กๆทำก็คือให้เด็กๆนั้นเขียนคำศัพท์ในบทที่สิบสองนะคะครูหนอมคิดว่าหลายๆคนนั้นคงจะเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับคำกริยานะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูหนอมจะ share screen นะคะ เกี่ยวกับคำกริยาให้เด็กๆได้ดูนะคะอ่า ในชั่วโมงนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับคำกริยานะคะ เดี๋ยวรอนะคะแป๊บหนึ่งนะ ครูหนอมจะเปิดวิดีโอเกี่ยวกับคำกริยาให้เด็กๆได้ดูนะคะนี้คือสิ่งที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้ อ่านะคะเกี่ยวกับคำกริยานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะครูหนอมจะแค่เปิดวิดีโอให้เด็กๆได้เข้าดูและจะได้รู้ว่าคำกริยานั้นเป็นอย่างไรนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆ ไปรู้จักกับคำกริยากันนะครับ น้องๆ อยากรู้จักกับคำกริยากันหรือยัง ถ้าอยากรู้กันแล้ว เรามาทำความรู้จักกับคำกริยากันเลยครับ คำกริยา คือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เรามาดูตัวอย่างคำกริยาและประโยคกันนะครับ คำว่าแถลง ผู้สมัครแถลงนโยบายของตน คำว่าคัดค้าน ก้องคัดค้านการตั้งชื่อกลุ่ม คำว่าขีด นักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรคะแนน คำว่าหย่อน นักเรียนหย่อนบัตรลงในกล่อง คำว่านับ ทุกคนช่วยกันนับคะแนนเสียง เรามารู้จักกับคำและประโยคของคำกริยาเพิ่มเติมกันนะครับ เริ่มจากคำว่า กระโดด กระต่ายกระโดดไปมาอย่างร่าเริง คำว่าอ่าน พลอยอ่านหนังสือ คำว่าเป่า พ่อเป่าขลุ่ยอยู่ริมลำธาร คำว่า ตรวจ ครูการดาตรวจการบ้าน คำว่า ถู พลอยช่วยแม่ถูบ้าน สนุกกันไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ วันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นคำกริยานะคะอ่าเด็กๆพอรู้แล้วนะว่าคำกริยาเป็นยังไงคำกริยาคืออะไรนะคะ ทีนี้มาครูดอมทบทวนให้ว่าคำกริยาคืออะไร เขาบอกว่าคำกริยาคือ คำที่แสดง อาการสภาพหรือการกระทำของคำนาม หรือคำสรรพนามในประโยค คำกริยาแบ่งออกเป็นสี่ชนิดได้แก่ จำนะคำกริยาคืออาการกระทำไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินการนั่งการนอนการกินการต่างๆเลย นะคะ เขาเรียกว่าคำกริยา คำกริยามีสี่ชนิดเช่นอกรรมกริยาสกรรมกริยา วิกต กริยานะคะ วิกตกริยาแล้วก็กริยานุเคราะห์อันนี้เป็นคำกริยานะคะ ทีนี้เรามาดูอกรรมกริยาก่อนอกรรมกริยาคืออะไรคือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารับ ซึ่งคำกริยาชนิดนี้จะมีส่วนขยายต่อท้ายหรือไม่มีก็ได้ เพราะมีใจความที่สมบูรณ์ชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วเช่น นั่ง นอนยืนเดินร้องไห้ ยิ้มหัวเราะ <coughs> อันนี้เป็นอกรรมกริยานะคะเปียกเดินเขาร้องไห้ ส้มจี๊ดนั่ง ตุ่นนอน แบบนี้นะคะ ต่อไป ดูตัวอย่างประโยค ฝนตก ฝนตกหนักมากก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีส่วนขยายนะคะต่อไป สอง สกรรมกริยาสกรรมกริยาคืออะไรคือกริยาที่ต้องการกรรมมารับ จึงจะทำให้ประโยคนั้นมีใจความสมบูรณ์ชัดเจน เช่น กินเตะ ขายซื้อจับ ดมดื่มขับขี่ตีมองปีนอ่านเขียน ฟัง วาด อย่างเช่นพ่อกินข้าว เจี๊ยบดื่มนม ผมขี่จักรยาน และน้องและแม่อ่านหนังสือ เด็กฟังนะคะ มีตัวอย่างด้วย ตัวอย่างคำ ฉันจับ ฉันเป็นประธาน จับเป็นสกรรมกริยา เป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากไม่รู้ว่าเขาไปจับอะไร จึงต้องการกรรมมาต่อท้าย เช่น ฉันจับผีเสื้อแบบนี้นะคะ อ่า แจ๋ววาด เราไม่รู้ว่าแจ๋ววาดอะไร ถ้ามีกรรมก็จะเป็นแจ๋ววาดรูป นิดดม นิดดมอะไรคะ ดมยาดม ดมดอกไม้ หรือว่าดมอะไร เขาก็จะบอกว่านิดดมดอกไม้ กระรอกปีน กระรอกปีนอะไรล่ะลูก กระรอกปีนต้นไม้ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นสหกรรมกริยาจึงเป็นกริยาที่ต้องการกรรมมาต่อท้าย จึงจะเป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสสกรรมกิยานะคะ ต่อไป วิกตกิยา อ่า วิกตัตถกิยา คือกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเอง ต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามมาทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็ม ข้างท้ายจึงจะทำให้ประโยคนั้นมีใจความสมบูรณ์และชัดเจน เช่น คำว่าเป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ ดุจ ราว พี่เป็นตำรวจ ม้าคล้ายลา แมวคือสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก นะคะ อันนี้เป็น เป็นวิกตัตถกริยานะคะ ต่อไปตัวอย่างช้างคือเลี้ยงลูกด้วยนม ช้างเป็นประธานคือเป็นวิกตัตถกริยา เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นคำนามที่เอามาเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ เธอคล้ายฉัน เธอเป็นประธาน คล้ายเป็นวิกตัตถกริยา ฉันเป็นคำสรรพนามนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นกริยานุเคราะห์ กริยานุเคราะห์นี้ช่วยทำอะไร กริยานุเคราะห์ช่วยคำกริยา ให้กริยาหลักมีความสมบูรณ์ชัดเจนมากขึ้น เช่น กำลัง เพิ่ง เคย จะ น่าจะ อาจจะ คง คงจะ ย่อม โปรด แล้ว ถูก อ่า ก็จะมีคำพวกนี้ ฝนกำลังตก ฉันเคยทำไร่ อย่างนี้ง่ายๆค่ะ อันนี้ไม่ยากนะคะ อ่า ก็จะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์เป็นประธาน กำลังจะขึ้น กำลังเป็นกริยานุเคราะห์ ขึ้นเป็นกริยาหลักของประโยค ฉันเป็นประธาน เคยไป เคยเป็นกริยานุเคราะห์ แล้วก็ไปเป็นกริยาหลักของประโยคนะจ๊ะ ฉันเคยไป ฉันเคยไปประเทศญี่ปุ่นแบบนี้ลูก ง่ายๆค่ะ อันนี้นะคะ หน้าที่ของคำกริยา หน้าที่ของคำกริยาหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นภาคแสดงของประโยค อย่างเช่นแม่ซื้อขนม แม่กินไข่เจียว แมวจับหนู คำว่าซื้อ คำว่ากิน คำว่าจับนั้นเป็นคำกริยา นะคะ อันที่สอง ทำหน้าที่ขยายอกรรมกริยา อย่างเช่นคุณตาเดินดูต้นไม้ คำว่าดูต้นไม้ขยายคำว่าเดิน ใช่ไหมคะ แม่นั่งปลูกผัก ปลูกผักขยายคำว่านั่ง นะคะ สาม ทำหน้าที่ขยายคำนาม เขาซื้อ บ้านจัดสรรในซอยนี้ จัดสรรเป็นคำกริยา ขยายคำว่าบ้าน อ่า ต่อไปอันที่สี่ ทำหน้าที่เหมือนคำนาม ออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรง อ่านหนังสือช่วยให้ฉลาด แม่ชอบทำกับข้าว แบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเนื่องจากมีการละการไว้ หากเราเติมการลงหน้าคำเป็นการออกกำลังกาย คำนี้จะเป็นคำนามบอกอาการ เพราะฉะนั้นจึงทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมของประโยคได้เหมือนคำนามนั่นเอง นะคะ อันนี้เป็นคำกริยานะ กริยาคืออาการกระทำ ให้เด็กๆจำให้แม่น ในระดับป สาม เขาจะสอนแค่ว่า คำกริยามีความหมายว่าอย่างไร เหมือนกับคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยานะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคำกริยาทีนี้ คุณหอมจะให้เด็กๆทบทวนเกี่ยวกับคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยานะคะ หลังจากเด็กๆทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณหอมจะให้เด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัด นะคะ เกี่ยวกับคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยาง่ายๆค่ะ แค่ให้เด็กบอก แค่ให้เด็กๆบอกว่าคำนี้เป็นคำนาม คำนี้เป็นคำสรรพนาม และคำต่อไปเป็นคำกริยาแค่นี้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูวิดีโอที่ใช้ในการทบทวนทั้งคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยาค่ะ
ทบทวนคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาทบทวนคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยากัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่คำนามกันก่อนดีกว่าครับ คำนาม คือ คำที่ใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เช่นคำว่า เชียงใหม่ บ้าน พ่อ แมว ฟุตบอล สวนจตุจักร คำนามจะทำหน้าที่ในประโยคได้สองหน้าที่คือ เป็นประธานของประโยคและเป็นกรรมของประโยค เราลองมาดูตัวอย่างประโยคที่คำนามเป็นประธานของประโยคกันนะครับ คำว่า เชียงใหม่ เชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือของไทย
สวนจตุจักร สวนจตุจักรอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้า
พ่อ พ่อขับรถยนต์ บ้าน บ้านของฉันอยู่ริมแม่น้ำ แมว แมวของฉันมีสีขาว คราวนี้เรามาดูคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมกันบ้างนะครับ เช่นคำว่า บ้าน พ่อทาสีบ้าน ฟุตบอล พัดเตะฟุตบอล แมว พลอยกอดแมว เชียงใหม่ ฉันไปเที่ยวเชียงใหม่ สวนจตุจักร ทุกวันอาทิตย์ฉันชอบไปนั่งเล่นที่สวนจตุจักร เรามาทบทวนคำสรรพนามกันบ้างนะครับ คำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อให้ใช้ภาษาในการพูดหรือเขียนได้สละสลวย ไม่ใช้คำซ้ำไปมา เช่นคำว่า คุณ ท่าน ฉัน เธอ เขา คำสรรพนามจะทำหน้าที่ในประโยคเหมือนกับคำนาม คือ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค มาดูตัวอย่างประโยคที่คำสรรพนามทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคกันนะครับ เช่น เขา เขาจะไปไหน คุณ คุณจะทำอะไร ฉัน ฉันชอบแมว ท่าน ท่านผู้นี้เป็นคนดี เธอ เธอคนนี้เป็นเพื่อนของฉัน คราวนี้มาดูคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคกันบ้างนะครับ เช่นคำว่า เธอ พ่อจัดงานวันเกิดให้เธอ คุณ พัดจะมาหาคุณวันเสาร์นี้ เขา ฉันเห็นเขาอยู่ที่สนามหญ้า ฉัน เธอคนนี้เป็นเพื่อนของฉัน ท่าน ฉันคุยกับเธอเรื่องของท่าน เรามาปิดท้ายกันด้วยคำกริยานะครับ คำกริยา คือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ มาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำกริยากันนะครับ เช่นคำว่า กิน เด็กๆกินขนม บิน นกบินอยู่บนท้องฟ้า วิ่ง เด็กๆวิ่งแข่งกัน ไป พลอยไปโรงเรียน ส่ง นักเรียนส่งการบ้าน เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ทบทวนคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยา มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถึงยังไงคนเก่งก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยตนเองอีกครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นคำกริยานะคะ เมื่อกี้เป็นคำกริยานะคะ เป็นการทบทวนคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยาที่เขาบอกไปเมื่อกี้นะคะ อ่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆ อันนี้คือความหมายของคำนาม ส่วนคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน คือคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ อันนี้เป็นคำสรรพนามและคำกริยา คำกริยาคืออาการกระทำนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆไว้นะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะว่า ชนิดของคำสามชนิดที่คุณหนอมบอกไป มีคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนต่อไป คุณหนอมจะให้เด็กๆนั้น ทำแบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดง่ายๆ ให้เด็กๆบอกว่าคำที่คุณหนอมกำหนดไปเนี้ยเป็นคำนาม คำสรรพนาม หรือคำกริยานะคะ ไม่ยากง่ายๆนะคะอ่าให้เด็กๆนำสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะอ่าสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้ วันนี้วันพุธอ่าเด็กๆเอาขึ้นมาค่ะ นะคะ คุณหนอมเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่ง อ่าเด็กๆเขียนลงไปค่ะ อ่าวันพุธ วันพุธ ที่ สิบห้า ธันวาคม อ่าพอจุด สอจุด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่าเด็กๆเขียนไปค่ะ อันนี้คือวันพุธนะคะ ต่อไป เด็กเขียนโจทย์ค่ะ โจทย์ ให้ นักเรียน บอก คำ ต่อ ไป นี้ ต่อไปนี้ ว่าเป็น คำนาม คำสรรพนาม หรือ คำ กริยา อันนี้นะคะให้นักเรียนบอกคำต่อไปนี้ว่าเป็นคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยานะคะเด็กๆขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้ คำชี้แจงนะคะ ต่อไป ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง กระโดด กระโดด เป็นวรรคนะคะ เป็นคำ เป็นคำอะไรเด็กๆบอกคุณออมมา ว่ากระโดดนั้นเป็นคำอะไรนะคะ ต่อไปข้อที่สอง นับ เป็นคำ เป็นคำอะไรเด็กๆก็เขียนมาค่ะบอกคุณออกมา ต่อไปข้อที่สาม ท่าน เป็นคำ เขียนมาค่ะบอกคุณออกมาว่าเป็นคำอะไร ต่อไปข้อที่สี่ บ้าน เป็นคำ เป็นคำอะไรบอกมาเลยนะคะ ไปข้อที่ห้า ดินสอ ไปข้อที่หก ให้ ต่อไปข้อที่เจ็ด อาตมา ไปข้อที่แปด สุนัข ไปข้อที่เก้า วันอาทิตย์ ข้อที่เก้าตลาด เปลี่ยนจากตลาดเป็นบินก็ได้ บิน นี่นะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นนะคะ ทำเหมือนที่คุณหนอมพาทำ ขีดเส้นตรงไหนให้เด็กๆขีดเหมือนเดิมเหมือนกัน นะคะ ของคุณหนอมอาจจะไม่ตรงบรรทัดนะ แต่เด็กๆเขียนให้ตรงบรรทัดนะคะ เอาเก้าข้อพอ นะคะเอาชั่วโมงนี้เอาแค่เก้าข้อพอ ให้เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะ อ่า วันที่มาโรงเรียนเดี๋ยวคุณหนอมจะตรวจนะคะให้นักเรียนบอก คำต่อไปนี้ว่าเป็นคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยามีหมดเลยทั้งคำนามคำสรรพนามและคำกริยาในเก้าข้อนี้นะคะถือว่าไม่ยากนะคะอ่าส่วนในชั่วโมงนี้ พอแค่นี้นะคะให้เด็กๆตั้งใจทำแล้วก็ทำงานให้เป็นปกติส่งคุณครูให้เป็นปกตินะคะอ่าวันนี้พอแค่นี้ค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ